ไม่ได้คิดมาโจทย์อะไรท่าน แต่อยากจะให้ท่านฉุกคิดสักนิดนึงว่าการแพร่ภาพออกไปสู่ชุมชนละแวกบ้าน เหมือนท่านได้เดินทางเข้าละแวกบ้านและชุมชนมากกว่าพระครั้งพุทธกาลเพราะพระองค์หนึ่งเข้าละแวกบ้านจะเดินได้วันหนึ่งไม่กี่ละแวกบ้านแต่ท่านเนี่ยเดินพรวดเข้าไปตั้ง ประเทศไทยมีกี่หมู่บ้าน และมีโทรทัศน์กี่ช่อง ท่านเข้าไปหมดเลยแล้วท่านก็ไม่ได้เข้าครั้งเดียวด้วย บางช่องรีเพลย์ตั้ง ห้าครั้งแสดงว่าท่านก็วนเข้าบ้าน ห้าครั้ง ถึงตัวท่านไม่ไปแต่รูปจริงกิริยาท่าน ไป นี่ตรงเนี้ยเผื่อท่านฉุกคิดได้ อามาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ท่านคงจะถอยมาสงบและเรื่องก็คงจบคงไม่ถึงไปจับฆ่าจับทำลายจับศึกอะไร ขอให้ท่านหยุดพฤติกรรมอย่างเงี้ยแค่นี้พวกเราก็ขอพอพอใจแล้ว พูดง่ายๆขอเพราะๆอีกทีว่าขอบิณฑบาต ท่านอาจารย์เกษมหรือใครจะเรียกไงก็แล้วแต่ เพราะสืบทราบว่าสืบทราบว่าเมื่อก่อนท่านก็เป็นพระดี ไปอยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ที่ดีๆพอท่านไปโดนคำประสบประมาทของเพื่อนหรือตำหนิว่าท่านอยากดัง ท่านก็เลยของขึ้น ออกอาการอย่างนี้ขึ้นมา ที่จริงทางออกยังมีตั้งเยอะ ถ้า ท่านออกทางอื่นได้ ศาสนาไม่บอบช้ำ ศรัทธาประชาชนไม่ บอบช้ำ ท่านก็ทำท่านไปเถอะ แต่ถ้าทำแล้วประชาชนเขารับไม่ได้ แล้วก็ก็โทรมาหาอาตมาขอร้อง ว่าหลวงพ่อไม่ช่วยปกป้องเหรอ ก็เลยต้องเอาละในฐานะท่านเรียกแขกเข้ามาแล้วนี่ ก็ต้อง ออกมาช่วยกันหน่อย ถ้าท่านยังขืนดื้อดึงไปอีก ก็คงจะมี แขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ย ไปเยี่ยมท่านอีกเยอะอีกหลายกลุ่มอีกหลายองค์กรที่เขาอยากพิทักษ์ ศาสนาให้มั่นคงก็แค่นี้